อุ้ยอันนี้มันผสมกับ ผักชี สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ตัดผักไป ดองนะคะ ตัดผักไปดองนะคะ นี่แม่ดาตัดต่ำไปหรือเปล่า มันจะแข็งนะ ตัดสูงๆหน่อย ตัดสูงๆหน่อย อันนี้คือต้นมันถี่ไปเนาะ อุ้ยแกงก็อร่อยนะผักกาดอันนี้นะ กาดหินนะแกงมันจะอร่อยกว่า เดี๋ยววันหลังจะแกงใส่ปลา ซื้อปลามาจากตลาดเนาะจะมาแกงใส่ผัก นี่แหละ พอมันอันนั้นแล้วมันจะได้น้อยนะ พอมันยุบแล้วมันจะได้น้อยนะคะ เนาะ กินกันทั้งโคกหนองนานี่แหละค่ะ ถ้าเราคั้นเสร็จแล้วเนาะ ถ้ามันเป็นแล้วเราก็กินกันทั้งโคกหนองนานี่แหละ ความจริงมันต้องมี หางกระเทียมด้วยเนาะ คั้นใส่ส้มผักมันจะหอม เก็บให้หมดเลยทีเดียวนะคะ จะได้ จะได้ลงใหม่ เมล็ดพันธุ์มันยังมีอยู่ ต่อไปเราคงต้องหว่านห่างๆ มันจะออกดอกแล้ว
โอ้ดาดาไม่บอกมึงเลยทำคลิปหน่อย
หืม หืม
ไม่บอกมึงเลยทำคลิปหน่อย
ทำเลย เก็บแล้ว
ฮะ
จะเก็บแล้ว
เสร็จยัง
ยัง
เอาไปดองเหรอ
อืมแก่แล้ว
ผักที่นี่ดองได้เหรอ
ดองได้
อ๋อที่ย่าดองเหรอ
ไม่หญ้าดองนั้นเป็นผักอันนั้น
ผักอะไร
กวางตุ้ง
ตัวเองถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่นะ
บ้า
มันมืดบ่ มันมืดโดนแสง
นี่นะคะ จะเอาไปไหนคะสาวสวน ไอ้นี่ตั้งชื่อว่าดาด้าสวนผักดีกว่า
เอาไปดอง
เอาไปดองนะคะ
เราจะกินหมดไหมป้าทบ้าน
ไม่หมดหรอก ก็เล่นเก็บหมดขนาดนี้เอาไว้กินกับน้ำพริกมั่ง
เออนี่ไง เนาะพอแล้วล่ะเนาะ
อืม
เพราะว่า เราทำไปเดี๋ยวก็กินไม่หมด
ใช่
กินไม่หมดก็เสียดายมัน
โอ้โหนึกจะตัดก็ตัดไม่ถามเลย เขาทำอะไรกินได้มั่งโอ้โห
แกงก็ได้นะป้าทบ้าน
แกงยังไงอะ
แกง แกงก็แกงผักกาดใส่หมูใส่ปลานี่แหละ
มันก็ต้องเป็นแกงอ่อมอยู่ดี
อืมมันก็ต้องเป็นแกงอ่อม
แล้วตัดขนาดนี้เราจะไปเอาถึงไหนถึงแปดนาที เพิ่งจะขึ้นหัวข้อเมื่อกี้นี่เอง
ต่อไปเลย
ต่อไปไหนอ่ะ
นี่ไง
อันนี้จะตัดไปทำไมลุงบอกให้ตัดวันละสามสิบต้นเราไปที่ครัว
ไม่คือไม่ได้ตัดพูดถึงว่า คุยไปนะนะนี่นะ
ฮะ
อันนี้คือจะเอาไปทำเป็นผักดองนะคะ
โอ้ผักดองนะคะ ไปทางไหนต่อ
ส่วนอันนี้ก็ เอาไว้ลวก
ผักไหนที่แกงส้มได้
ฮะ อันนี้ก็น่าจะแกงได้นะนี่กวางตุ้งฮ่องเต้นี่
กวางตุ้งฮ่องเต้ต้องเอาไปผัดกินกับข้าวต้ม
เออเอาไปผัดแล้วมันจะแก่แล้วนะป้าบ้าน
เดี๋ยวค่อยจะตัดได้สิบต้น
เออมันจะแก่แล้วนะ
ให้ค่อยตัดตัดให้มันได้โหดูดิ นี่ค่อยตำแจ่วอยู่ป้าเออ เอ่อป้าแตนกำลังกินข้าวโอ้โหอย่างนี้มันก็แตกเนาะไม่นานเนาะ
เออ เออมันตัดแล้วมันก็แตก
ตัดมันก็แตกกำลังกินแล้วน่ะ
โอ้ทำไมมืด
ไม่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 อยากเก็บ
เอาไว้ให้มันสวยป่ะ
อยากเอาไว้ให้มันแบบเป็นพื้นสีเขียวแบบนี้
โอ้ยเดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่เดี๋ยวแปลงนั้นขึ้นมาโอ้โหยอดใหญ่ๆอวบๆเลยนะนี่
นะก็นั่นแหละ
ยอดใหญ่ๆอวบๆเลยนะ แต่เราเก็บเถอะเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ ได้ผักมาแล้วนะคะเราก็จะมาผึ่งแดดผึ่งลมนะคะ อ่ะ เทตรงนี้แหละค่ะเราไม่มีพื้นที่ เราไม่มีพื้นที่นะคะผึ่งแดดผึ่งลมแล้วค่อยไปล้างน้ำ โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ ค่อยไปล้างน้ำแล้วก็คั้นส้มผักเนาะ นี่ผึ่งแดดให้มันยุบก่อนนะคะ ถ้าเราคั้นสดๆผักมันจะ เละนะคะถ้าเราคั้นสดๆผักมันจะเละเนาะ เราต้อง เราต้องแบบให้มันเหี่ยวก่อน แล้วค่อยไปล้างน้ำนะคะ นี่ ให้มันเหี่ยวก่อนแล้วค่อยไปล้างน้ำ แล้วก็คั้น ต่อกันนะคะ เราเก็บแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะคะ
เห็นมีดไหมหนูปักไว้
อันนี้มันปรุงดินได้ไม่ได้ไม่งาม ต้องปรุงต้องปรุงดินให้เข้มข้นกว่านี้ จากปุ๋ยหนึ่งกระสอบต้องเพิ่มเป็นอีกสองกระสอบต่อหนึ่งแปลง ผักมันถึงจะงาม เห็นไหมมันออกดอกแล้วนี่เราต้องเก็บ เก็บดอกมันไปกินซะมันจะได้ขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวได้เข้าฟิล์มอีกหน่อยนะ ถ้าไม่ได้ไม่อยู่หนูก็ไม่อยู่ร้อน
นี่ผักอีตูกำลังขึ้น
ไหนตรงไหนค่อยมองดูเมื่อเช้า
นี่ไงนี่
ค่อยเห็นแต่ทางนี้
อืม
โอ้ยเนี่ย เรา เขือเทศมีทุกหย่อมเลยเนาะ
เห็ดจะออกไหมเนาะเห็ดเนาะ
มีกระบุง
อ้าว หนอนก็ลงกินข้าวโพดอ่อนซะแล้ว ต้องหาเก็บหนอนออกไม่งั้น จะกินยอดข้าวโพดหมดเลย เออนี่ ถ้าเปรี้ยวจะทำสลัดนะนี่มาเก็บได้แล้วนี่สลัดนี่
เที่ยวมันก็มาเอาอยู่
เออ กำลังกินเลยนี่
มองไม่เห็น
เปิดทางโน้น
เห็นไหม
นู่น
อย่างนี้เย็บแล้วเหรอ
เออทางนี้เย็บแล้ว
แล้วเข้าใจทำเอาขวดน้ำมา อ่ะค่อยจะไม่ถอนแล้วค่อยไปถอนยาไปถอนค่อยคืน ค่อยไม่อยากถอน ถอนมันต้องเอาไปคืนเลย ไม่ได้ใส่ไปที่งอนมึงนะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยเมื่อวาน
อืม
ยังไม่ได้ลดนะคะ
มันเริ่มโตแล้วมัน ปุ๋ยคอกมันยังไม่ออกฤทธิ์เพราะมัน ใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าเราปรุงถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกไว้สักหนึ่งอาทิตย์นะมันจะโอเคเลย